สุดท้ายธิดาข้าวประจำปี 2568 ของเราครับ
ขออนุญาตมาอยู่ด้านหลัง
ครับถ้าประกาศหมายเลขใดนะครับ ให้ก้าวออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าวครับ
เบอร์สิบสาม
ผู้ที่เข้ารอบ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข 18 ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองค่ะ
อาจจะดังไปกับที่นั่งหมายเลขต่อไปนะฮะ คนที่สามที่จะได้เข้าไปชิงมงกุฎนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
ครับต่อไปเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขแปดค่ะ
ครึ่งทางแล้วนะฮะ เอาเลยครับต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขสิบหกค่ะ
ครับต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเก้าครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองค่ะ
เอาเลยครับทุกท่านครับ ตั๋วใบสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายที่จะได้เข้าไปลุ้นมงกุฎในค่ำคืนนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขอะไรดีครับ สุดท้ายแล้ว ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบครับ เสียงปรบมือดังให้กับทุกหมายเลขด้านบนเวทีครับ ขอบคุณทั้งแปดหมาย.